อ่ามาครับ ขอบคุณแฟนเพลงนะครับ ของคุณแอลยอดรักนะครับ อ่ะ บรรทัดแรกเลยนะครับขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นนะฮะการุณจากแฟนเพลงนะครับ โดเล ลา โดเล มีซอนลาซอนโด เลเลโดเลมี โด โดเล ลา อ่าอีกทีนะครับ โด โดเลกดควบนะ เลลาขอกราบนะ เล มีซอนลาซอนโด เล โดเลมี ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง นะฮะ ซอนซอนเลมีเลโดลา เล มี เลโดลาอีกทีนะครับซอซอนซอนเล มี เลโดลา เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ ลาโดเลมีโดทีลา ลาโดเลมีโดทีลา เหตุที่ผมต้องร้องด้วยบางทีกลัวเพื่อนๆบางท่านคือ ไม่ได้ฟังเพลงนี้จนจนคุ้น ทำนองนะครับ ก็เลยต้องมีการ ร้องให้ฟังนิดนึงเพื่อจะได้เป็นการทบทวนทำนองนะครับ อ่ะทีนี้ผมยาวเลยนะครับขอโอกาสนะ ลา โด เล มีซอนลาซอนโด เล โดเลมี ซอนซอนเลมี โดเลโดลา ลาโดเลมีโดทีลา ประมาณนี้นะครับต่อไป น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี หลั่งไหลนะครับซอ ซอนมี มีมี เลมีซอนลาซอนโด เล โดเลมี อีกทีครับ ผมขอฝากนามยอดรักเอาไว้ ซอนซอนเลมี โดเลโดลา โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ซอนลาโดเลโดมีเลโด อีกทีนะครับ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่นะครับ ซอนมี มีมี เลมีซอนลาซอนโด เล โดเลมี ซอนซอ เลมี โดเลโดลา ซอนลาโดเลโดมีเลโด อ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวตั้งแต่ อันอันแรกเลยนะครับ จะไล่ยาวเลยเนาะ อ่า ขอกราบขอบคุณเลยนะครับ โด ลา โดเล มีซอนลาซอนโด เลโดเลมี ซอนซอนเลมี โดเลโดลา ลาโดเลมีโดทีลา ซอนมี มีมี เลมีซอนลาซอนโด เลโดเลมี ซอนซอ เลมี โดเลโดลา ซอนลาโดเลโดมีเลโด นะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี แรกนะครับ เพราะว่า จริงแล้วมันก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาแบ่งเป็นสอง อี พี แล้วกันครับนะครับจะได้ นะครับ จะได้ไม่เยอะมากนะครับ